ตอนนี้นะคะ5 หีบที่ผอ.จะทำพิธีใหญ่เสา5นะเปิด5 หีบเพราะผอ.เนี่ยเลข5เป็นหลักแล้วมาดู บ้านเลขที่59ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขบ้านเลขที่59/9แล้วทีนี้ยกหีบแล้วนะ 5 คุณแม่มานี่มาดูนี่ที่เอามาวันนี้นะคะ5 หีบที่ว่าจะเปิดหีบวันนี้วันเสาร์5เปิด5 หีบและบ้านเลขที่59อันนี้นะคะ1 2 3 4 5นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆเข้ามาเลยที่ยกแล้วก็อันนี้นะคะจีวรสมเด็จหรือจีวรปู่โต เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่กรอบแต่ว่าบังเอิญผอ.ก็ห่อ
เอาใส่บาตร
นี่นะคะเป็น
ไปข้างใน
รูปเหมือนปู่โต
ตัว
ซึ่งอันนี้นี่เข้มขลังมากนะคะจับแล้วก็ เข้าหัวใจเลย เนี่ยหลายคนถามอ่ะ ยกไปแล้วหนึ่งเอามา หลายคนถามเรื่องการร่วมบุญผอ.คิดไม่ทันเพราะ กำลังจะให้ร่วมบุญเพราะว่าตอนนี้ กำลังจะ บวชพระ100 รูปมิฉะนั้นเนี่ยจะให้ราคา ทุกคนต้องเข้าใจว่าจะ ให้ผอ.
มีหีบไหนบ้างครับ
นั่นน่ะเมื่อกี้ชี้หลายรอบเดี๋ยวเพี้ย1 2แล้วก็นู่นอีก1ไปแล้ว2เป็น5นะ ทั้งหมด5 หีบ ใครร่วมบุญทำบุญก็ผอ.คิดว่า นะเราทำบุญแล้วผอ.ก็ให้มาเยอะแล้วทีนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เราต้องทำบุญจริงๆ คือใครบูชาก็ขอองค์ละ ต่อองค์อ่ะ900 บาท900 บาทต่อองค์ นี่ทำบุญ เราทำบุญเพื่อที่จะบวช100 รูป5 หีบค่ะวันเสาร์5อันนี้พระคุณเจ้าฉันเพลนะฮะท่านจะมารับ500 องค์
มาจากพิจิตร
จากพิจิตร 5 หีบ องค์ละ900ทุกองค์ค่ะ ใครจะทำบุญสร้าง บุญกุศลใหญ่ ถ้าเห็นใจผอ.นี่วันพระนะ
ครับ
อีก3ตรงอันนี้น้ำหนักอันนี้น้ำหนักเยอะกว่า
ตัวนี้ได้น้ำหนักเยอะ
แล้วนั้น2แล้วนี่3 ถึงจะ
ตัวละสองตัวละสามครับ
เราดูดีๆคำนวณเร็วๆช่วยตัวเล็กหน่อย มาทางนี้ เนี่ยองค์ละ900ทุกองค์จบเลยนะคะ ชุดเชิ้ตตอนนี้อย่าพึ่งแต่ถ้าท่านสั่งยกชุดคือท่านก็
ไอ้
ถือได้ว่าถ้าท่านสั่ง
ตัว นี้บ่
10 องค์ นะคะ10 องค์
ใส่ตัวนี้ซะ ใส่ตัวนี้สาม
ก็แถมให้ 1 องค์
ใส่ตัวนี้สามตัวนี้มาตรฐานกว่า
นะองค์ละ 900 นี่ไง
เอียงให้มันได้
เอียงครับเอียงครับ
เพราะว่าผอ.เหนื่อยมากเชื่อไหมว่าผอ.นอนไม่เกิน2
ให้มันได้สาม
ชั่วโมง เพื่อบุญยอมลำบากตัวเองไงคนเดียว เด็กๆเขายังได้สลับพักเพราะเราต้องเข้าใจว่า พลังใครก็ไม่เท่ากับผอ.ผอ.มีพลังพิเศษบางอย่าง
ให้นั่น
แต่ว่าผอ.เข้าใจทุกคนด้วยไม่งั้นผอ.จะพยายามให้
ตัวนี้
ทุกคนได้พัก
มาตรฐานเลย
มาแต่อะไรนะ
มาตรฐานดีผม
มาตรฐานต้องทำแบบนี้นี่แม่ลูกแมว
เพราะว่า ครับ
เดี๋ยวนี้เอาสอง
ตกแล้วช้างตกไหม
เดี๋ยวผมจะประกอบไว้
อันนี้เอาสอง
อ๋อพี่โอมพี่โอม
เดี๋ยวผมจะประกอบโต๊ะไว้เยอะเลย โต๊ะแบบ
โอเคจบตอนนี้ก่อน